ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ LED Party Light นะครับ ตัวนี้เพิ่งสั่งมาเลยครับ เดี๋ยวผมกำลังแกะอยู่นะครับ แกะยากนิดนึง ร้อยยี่สิบบาทนะครับ อ่า ดูครับ นี่เพิ่งแกะเลยนะเนี่ย ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีชุด อันนี้น่าจะเป็นตัวดูดกระจกนะครับ แล้วก็สาย USB นะครับ หัวเป็นแบบ อ่า แบบไม่ใช่ไมโคร USB นะครับ เป็นหัวแบบนี้นะครับ เรียกหัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ อ่า พระเอกของเราครับ นี่ ตัวไฟ USB อ่ะ ตัวไฟนะครับ สีสันสดสวยครับ คิว อาร์ Part ตัวก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ กำลังดีครับ แล้วก็จะมีรีโมทมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันครับ ตอนนี้ผมไปหา power bank ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาทดลองกันดูครับ แล้วก็จะ <coughs> ไล่ทีละเมนูเลยนะครับอ่าครับ พอดีผมหา power bank ไม่เจอนะ ก็ใช้ที่ชาร์จโทรศัพท์ไปเลยนะ อันนี้เป็นรุ่น USB นะครับ ก็เดี๋ยวมาทดสอบกันเลยครับ อันนี้ผมเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะกดปุ่มเปิดเลยนะครับ ปึ๊ก อ่า ก็จะไล่ทีละหมวดเลยนะครับ อ่า ดี เอ็ม เอ็กซ์ นี่ไม่รู้นะครับ ลองเล่นดูแล้วไม่รู้นะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มมอเตอร์นะครับ สีเขียว ด้านล่างเป็นแฟลชนะครับ แล้วก็ music อ่า music หนึ่งนะ ผมกดเลยนะ music หนึ่ง มีเสียงนะครับ เนี่ยนะครับ มีเสียงแล้วถึงจะติดนะครับ อันที่สอง อันนี้เป็นแบบมีเสียงแล้วก็จะเปลี่ยนนะครับ อ่า เสียงก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆไปนะครับ อันที่สามนี่นะครับ อ่า เขาจะติดสีเดียวแต่ไม่เปลี่ยนนะครับ ถ้ามีเสียงก็จะเปลี่ยนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันล่างก็คือแฟลชนะครับ กดมันก็จะกระพริบนะครับ แบบนี้เลย อันนี้มอเตอร์นะครับ อันนี้หยุดหมุนนะครับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง จะเป็นสีฟ้านะครับ อ่า เอ สอง นะครับ เอ สอง เป็นสีเขียวนะครับ แต่สีจะไม่เปลี่ยนนะครับ จะคงที่อยู่แค่นี้เลย เอ สาม จะเป็นสีแดงนะครับ เอ สี่ นะครับ auto สี่มั้งนะครับ จะเป็นสีเขียวกับสีฟ้านะครับ เอ ห้า นะครับ เป็นสีเขียวกับสีแดง เอ หก นะครับ จะเป็นสีแดงกับสีฟ้านะครับ อ่า อันนี้คือหยุดมอเตอร์นะครับ อ่า ให้หมุนนะครับ เอ เจ็ด เอ เจ็ด นี่จะ random ไปเรื่อยๆนะครับ ไปทุกสีทุก ทุกเฉดสีเลยนะครับ รวมกันทุกสีนะครับ ส่วนด้านล่างบวกลบนะครับ ก็เกี่ยวกับตัวปรับความเร็วของมอเตอร์นะครับ อ่า นี่ก็จะหมุนช้า อันนี้ก็จะหมุนเร็วขึ้นนะครับ บวกลบนะครับ มีทั้งแฟลชทั้งอะไรด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองมาเปิดไฟดูครับ อ่ะ ไม่ใช่เปิดดิ ปิดไฟนะครับ ดูที่ว่าจะสวยงามแค่ไหน อ่า นี่ครับ อ่า เดี๋ยวผมลอง ลองแฟลชด้วยนะครับ อันนี้ auto เจ็ดนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ผมลองแฟลชด้วยนะครับ อ่า นี่คือสีออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ เดี๋ยวผมไวนิดนึงนะครับ ไวนะครับ อันนี้สุดแล้วนะครับ อือ เป็นยังไงครับ สีสวยไหมครับ ก็ถ้าช่วงโควิดไปไหนไม่ได้ครับ ก็ทำไฟเทคที่บ้านเองเลยนะครับ เป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวผมลองเป็น auto หนึ่งนะก็จะเป็นสีฟ้า หยุดมอเตอร์นะครับ มันก็จะไม่หมุนอย่างนี้ครับ เปิดนะครับ เปิดแฟลชด้วยสีฟ้าเปิดแฟลชนะครับ อ่า เปิดแฟลชพอเปิดแฟลชแล้วมันสลับทุกสีเลยครับ อ่า เปิดแฟลชนะครับ เออ แปลกดีเหมือนกันนะครับ นึกว่าจะกระพริบอยู่สีเดียวนะครับ พอกดแฟลชแล้วมันกระพริบหมดเลยนะครับ อันนี้ music หนึ่งนะครับ ต้องมีเสียงนะครับ เออ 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 อ่า นะครับ music สอง music สองนะครับ ก็คือแบบเห็นเขาในคู่มือเขาบอกแบบ dynamic นะครับ ก็คงจะ random ด้วย แล้วก็รับเสียงด้วย ฮัลโหล โล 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 นะครับ ก็จะเปลี่ยนตามเสียงด้วยนะครับ อันที่สามก็ อ่า ก็จะมีติดนะครับ ได้ยินเสียงแล้วถึงจะเปลี่ยนสีนะครับ ถ้าเงียบเขาก็จะเป็นสีเดียวอยู่อย่างนี้ โล ฮัลโหล test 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 เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ผมว่าสวยนะครับ สวยงามดีนะครับ นี่ครับ โอ้โห สนุกสนานนะ เปิด Party เล็กๆที่บ้านได้เลยนะครับ ราคาร้อยกว่าบาท ก็ประมาณนี้ครับ อ่ะครับ เดี๋ยวลองเปิดเพลงดูครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ